แล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมNarrNightนะครับ แล้วก็เป็น อี พี สอง กันแล้วนะ ก็ก่อนหน้านี้ อี พี หนึ่ง เราก็ไปที่โรงเรียนกันใช่ไหม ตอนนี้เราได้กลับมาที่เกาะแรกแล้ว แล้วก็ภารกิจถัดไปเราจะไปกันที่ห้างสรรพสินค้านะ ตอนนี้เราเป็นยังรับบทเป็นชาวประมงเหมือนเดิม ก็เป็นชาวประมงจับปลานะ อื้อหือ หาเช้ากินค่ำนี่นะ พอหาหาปลาได้เงินมาเราก็ต้องไปช้อปปิ้งกันหน่อยนะที่ห้างสรรพสินค้านะ และคิดว่าห้างสรรพสินค้าที่ที่เราจะไปเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ในโซนด้านบนของแมปตรงนี้นะ เพราะว่าตรงเนี้ยเป็นจุดที่เพิ่งเปิดมาเลยก็น่าจะเป็นทางเนี้ยแหละ ดูน่าเชื้อเชิญสุดแหละ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
うん。ほう。
หลังจากที่ผมได้ขับเรือมาถึงตรงนี้นะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันต้องการ speed ของเรือเลเวลสองนะ แต่ตอนนี้ของผมยังเลเวลหนึ่งอยู่เลย ก็เลยต้องตัดสินใจนะ ย้อนเรือกลับไปก่อน ฉะนั้นภารกิจในวันนี้ที่ผมจะทำนั่นก็คือผมจะไปล่าไอตัวปลาม่วงนี้กันนะ ตรงนี้เป็นเป็นปลาใหญ่นะ ก็น่าจะได้เงินก้อนใหญ่พอสมควร แล้วว่าถ้าได้ก็น่าจะได้อัพเรือกันเลย แล้วเราจะได้ไปกันนะ ก็เดี๋ยวเราจะวาร์ปไปที่โรงเรียนแล้วก็ไปจับไอ้นี่กันก่อน มาที่โรงเรียนแล้วนะ แล้วก็มาเจอไอ้ตัวใหญ่นะ เหมือนกับว่ามันมันมีหลอดเลือดนะ ก็คือมันน่าจะจิ้มทีเดียวไม่ตายนี่เห็นไหม โอ้แล้วมันก็หายไปเลยทุกคน ทีเนี้ยกลายเป็นว่าเราก็ต้องดูในแมปใช่ไหมว่ามันอยู่ไหน นะเดี๋ยวนะขอดูก่อน มันอยู่ตรง มันอยู่ที่เราเนี่ยแหละ มันอยู่ตรงไหน เอ้ยผมเห็นมันอยู่ทุกคนนะ ระหว่างนี้ผมก็สังเกตได้ว่าไอ้ตัวของปลายักษ์เนี่ยนะ มันเหมือนกับว่ามันจะว่ายน้ำเป็นวงกลมนะ แล้วผมก็แทงมันไปประมาณทีสองทีแล้ว ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปดักหน้ามันก่อนนะ คาดว่าใกล้และ ใกล้จะได้กินแล้ว ในๆมาแล้วมาแล้ว เออเขาให้นี่ โอ้โห นี่มันกัปตันแจ็คผู้ล้มปลายักษ์ไง โอ้โห อิ่มสำราญ โอ้ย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 เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ่า อ๋อ นี่ทุกคน นี่ไง ที่เขาบอกว่าศิลาป่ะ ที่ต้องการเนี่ย สามอัน เฮ้ย เราได้มาแล้วอันหนึ่งมา นี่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  เศษลูกแก้วสีวิญญาณนะ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของพลังที่ทำให้ปลาตัวนี้ตัวใหญ่ก็ได้นะ นี่ก็คือเราได้มาแล้วนะ ปลายักษ์ตัวนี้ จิ้มประมาณสามทีนะ แล้วก็มันว่ายเป็นลูปไง ก็ดักหน้าเอา ลำดับถัดไปผมจะเอาไอ้หัวปลาโคตรหัวปลาช่องนนทรีนี้ไปขายทำทุนนะ แล้วเราก็จะไปจัดความเร็วเรือระดับสองกันมานะ เอามาใช้กันที่นี่ดีกว่า อ่าแล้วพอขึ้นเกาะมานะครับเราก็จะมาคุยกับคนขายปลานะครับที่เรารับซื้อปลาเราอ๋อแล้วก็บอกเราว่าเราได้ปลาตัวบิ๊กเบิ้มแบบเบิ่มเบิ้มคือลือมันอ่ะอืมมันบอกโอ้อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้แล้วคุณก็คือจับมันมางั้นเหรอโอ้โหแล้วก็มีหินอยู่ตรงนั้นด้วยโอ้ยอย่าไปคิดมากเลยเออเก็บไว้เถอะเธอทำดีแล้วเอ้าก็คือไม่มีเนื้อเรื่องโอ้ยเชยเลยไม่มีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมเกี่ยวกับไอหัวปลาแล้วก็ศิลานี่นะเขาก็แค่บอกว่าแบบโอ้ตกปลาตัวใหญ่ได้เหรอดีนี่แล้วก็โอ้เจอศิลาด้วยเหรอเออเก็บไว้แค่นั้นง่ายนะมาดูราคากันดีกว่านี่ใจแอนดูน่าหนึ่งหมื่นเยนโอ้โหเนี่ยแหละล่ำซำพร้อมไปต่อคุ้มค่าต่อการมารอช้อนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะอ่ามาแล้ว สองหมื่นเก้าพัน เยนทีนี้เนี่ยเราก็จะมาอัพ boat speed ตรงนี้กันแล้วก็จัดถังน้ำมันไปด้วยนะ boost นี่ยังจำเป็นไหมนะอืมเราเอาไปจัด boost มาก่อนดีกว่ากดเล่นๆก็มันดีนะ สองพันสี่ นะเอามาเติมน้ำมันและแล้วเราก็พร้อมที่จะไปมอกันแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มจากจุดนี้นะณท้องทะเลกว้างใหญ่ใครกันแน่ที่จะได้เป็นเจ้าแห่งยุทธภพนะอันนี้ครับเราได้มาแล้วนะเลเวลสองโอเคถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันเลยแล้วว่ามันก็มาไล่อีกเหมือนเดิมป่ะกด boost มาก่อนเอ้ยมาแล้ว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 แล้วไงเร็วกว่าเดิมป่ะเอ้ยแต่เรือเราก็เร็วกว่าเดิมป่ะโอ้โหมันยิ่งชัดยิ่งน่ากลัวนะคนลุกอย่าเชียวขอดิ้งดองหน่อยดิ้งดองดิ้งดองดิ้งดองเฮ้ยไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยไปไหนเดี๋ยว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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่อย่าอย่าตามมาอย่าตามมาเอ้ยเจอแล้ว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 เฮ้ยมันมันดิ้งดองแป๊บเดียวไงอย่าจะถึงแล้วเฮ้ยใกล้แล้วโอ้เฮ้ยถึงแล้วนะทุกคนลุ้นกันฉี่เหนียวอ่ะเมื่อกี้บอกเลยมันอ้าปากเห็นไหมคือมันแบบมันง่ามาครึ่งลำแล้วเว้ยเหลือแค่แบบงับรอกินอ่ะแล้วเราถึงพอดีเมื่อกี้เกิดเกิดความผิดพลาดนิดหน่อยพอดีกัปตันกัปตันหาไม่เจอนะว่าทางออกอยู่ไหนแล้วเราก็จับปลามานะแล้วก็ปลามันคุยกับเรานะมันบอกว่าเราอะทำตัวเหมือนว่าเราเป็นมนุษย์เลยนะหลังจากที่เราฆ่าพวกปลานะนี่คือปลาบอกเราเหรอ คุณ ถูกมองจากท้องทะเลนะแล้วก็ คุณ เหมือนกับพวก มนุษย์ที่น่าเกลียดแล้วทำไมเนี่ย ทำไมต้องเป็นหนึ่งในพวกมัน นี่คือใครใครคุยกับเราอะ ไม่เข้าใจเดี๋ยว หลายๆความไม่เข้าใจก็ ก็ปล่อยให้มัน ค้างคาต่อไปก่อนนะแต่เราเห็นปลาบินแถวนี้ป่ะใช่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 ปลาบินปลาบินได้ไหมไม่ได้ มีปลาบินด้วยทุกคนว่า น่าจะขายได้ราคาดีนะ อ่านี่ทุกคนนี่นี่นี่ปลาบินที่ว่านี่ไงเห็นไหม คือไอปลาที่มันไปติดที่ ที่กังหันลมป่ะใช่ไหมตัวนี้ตัวเนี้ย อ๋อมันเหมือนมันบินไปติดอะไรอย่างงี้ไหมโอ้มันได้ตัวละตั้งหกพันเลยนะเออ อย่างนี้ต้องสักหน่อยแล้วนี่โอ้โหร้องเหมือนคนเลย ใช่ใช่ใช่อ๋อมันอาจจะมาจากเมืองนี้แล้วแบบพัดมาอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหนี่มันเส้นทางเศรษฐีชัดๆตัวละหกพัน โอเคเพื่อความปลอดภัยเราไปจุด checkpoint เพื่อไป save กันก่อนดีกว่า สวัสดีครับคุณลุงผมมาถึงแล้วเขาก็หืมทุกที่เลยนะนี่เราเด็กใหม่ที่นี่นะโอ้คุณมาจากแดนไกลสินะ อืมเหมือนกับเธอใช้กระดิ่งเหมือนกันนะโอ้โหโห ก็ ก็พูดเหมือนเดิมนะคนเดิมเปล่าแน่ใจ ตรงนี้ก็ทำให้เรานี่เราก็ fast travel ได้แล้วนะมาที่ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
ほう。
หลังจากนั้นนะก็คิดว่าจะแวะขายของกันก่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันได้ตั้ง หกพัน นะเอ้ยทำไมมัน ขายได้ตัวเดียวปลาหล่นนะจะจับได้ตั้งสองตัวป่ะ ช่างมันเดี๋ยวจับใหม่ก็ได้ โอเคเรามาถึง ห้างสรรพสินค้ากันแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะหาทาง เข้าไปก่อนนะโหหลังจากทำงานมาอย่างเหน็ดเหนื่อยก็ต้องช้อปปิ้งนะโหตรงนี้น่าไปจริงๆ ใช่แล้วแหละทางเข้าทางเข้า อะเดะ อะเดะอะเดะ อะไรครับเนี่ย คนป่ะนี่ คนทุกคนดูหน้าดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาแวะดู สิ่งที่น่าสนใจเดี๋ยวผมลืมนะ ของมันต้องเก็บบางทีเราอาจจะไม่ได้แวบมาอีกแหละ เอามา ไม่คิดว่ามันน่าอัศจรรย์เหรอที่ฉันพยายามจะแต่งตัวให้มันโคตรจะแฟชั่นขนาดนี้เพื่อให้ หนุ่มทาโกยากิที่อยู่ประตู ถัดไปเนี่ยเขาสนใจฉันเนี่ยฮะเรื่องมันแบบว่า ตอนครั้งแรกนะที่ฉันเห็นเขาอ่ะมันเหมือนกับ ฉันปิ๊งเขาทันทีเลยอ่ะแบบ spark joy spark joy อย่างเงี้ยนะ แต่ก็นะเฮ้อหลังจากนั้นน่ะคือพี่แกเขาก็ มัวแต่หมกมุ่นกับไอ้ปลาหมึกนั่นน่ะแล้วก็ไม่สนใจฉันเลยอ่ะมันน่าโมโหไหมล่ะแบบเนี้ยฮะมันน่ามีน้ำโหไหมพอฉันมีน้ำโหนะฉันก็เลยคิดว่าฉันเนี่ยต้องการของมาประดับตัวเพิ่มนะทำให้เขาเนี่ยจะต้องมาสนใจฉันอย่างแน่นอนนะแล้วก็นะผู้คนบนโลกนี้นะเหรอ ในหัวของพวกเขานะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะมันก็มีแต่เรื่องอาหารเท่านั้นแหละโดยเฉพาะไอ้ปลาหมึกตัวนั้นนะ แม้แต่เขานะยังร้องโหยหาหมึกจ๋าหมึกจ๋าหมึกจ๋าอย่างนี้เลยนะโอ้โหร้องระงมนะสรรหาเรียกหาแต่ปลาหมึกนะและแถมเจ้าตัวนะก็ยังพลางตัวเก่งมากเลยนะแล้วก็โอ้โหชอบโผล่มาจากตรงไหนก็ไม่รู้นะหือรู้สึกน่าขยักแหยงน่ารังเกียจจริงๆเลยฉันนะก็รู้สึกว่าฉันต้องการทุกอย่างแต่ว่าไอ้ปลาหมึกนั่นกันก็มาขัดขวางแผนการของฉันได้ตลอดเลยเป็นแบบเหมือนก้างขวางคอในชีวิตของฉันนะ อืมแล้วก็เฮ้ยเธอสามารถ จัดการไอ้ปลาหมึกนั่นได้ไหมล่ะจัดการให้ฉันนะเนี่ยแล้วฉันก็รู้สึกว่าคุณเนี่ยจะ รับมือกับมันได้นะแล้วฉันก็จะเคารพคุณนะ เออฉันก็จะพึงพอใจมากอะไรอย่างนี้เลยนะ ถ้าแกจัดการกับไอ้ปลาหมึกนั้นได้นะเดี๋ยวฉันจะให้อะไรเจมๆกับคุณเลยฉันสัญญาเลยนะ ไม่พูดมานี่เป็นการว่าจ้างงั้นเหรออืมมาจ้าง ชายหนุ่ม นักหาปลาสุดล่ำซำนะคนนี้ เขาบอกว่าให้เราจัดการกับปลาหมึกนะ แต่ว่า quest ขึ้นมาให้เราคุยกับ ไอ้หนุ่มทาโกยากิก่อนที่เขาบอกว่าอยู่ประตูข้างๆนะ อืม นี่ผมก็รู้นะว่ามันกด E แล้วมันก็เก็บได้อะ มันเป็นเหมือนกับได้เงินเล็กๆน้อยๆอะ อ่ามาเจอแล้วไอ้หนุ่มทาโกยากิ เดี๋ยวนะขอเปิดกล่องก่อนมีอะไรครับนี่ มีปลาอีกแล้วน่าจะตัวใหญ่นะ นี่หนุ่มทาโกยากิกำลังอะไรแค่เตาเปล่างั้นเหรอหืมผมขาวด้วยนี่มันโกโจซาโตรุหรือเปล่า มาเลยประโยคแรกที่เขาคุยกับเราคือ ไอ้ปลาหมึก ปลาหมึกอยู่ไหน แล้วจะไปแคร์เรื่องอื่นทำไมล่ะใช่ไหมฉันใช้ชีวิตอยู่กับการกินแค่ปลาหมึกเท่านั้นเอออย่างอื่นไม่กิน คือการกินเนี่ยมันก็ เท่ากับความอยู่รอดเนี่ยเรื่องมันก็มีอยู่เท่านั้นนั่นแหละทำไมตัวแกซีดอย่างนี้เนี่ยแกเป็นปลาหมึกปะเนี่ย แล้วก็นะ เพื่อที่ผมจะมีชีวิตรอดเนี่ยฉันก็กินปลาหมึกอย่างเอาเป็นเอาตายเลยแหละเออเพื่อสิ่งนั้นน่ะ และตอนนี้นะฉันรู้สึกว่าฉันจะมีชีวิตอยู่ไม่ได้อีกต่อไปถ้าขาดมันนะ ในหัวของผมนะมีแต่ ไอตัวแปดขานั่นโดยที่ฉันไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะแล้วก็ไม่มีเรื่องไหนที่จะมาทำให้หัวใจของฉันน่ะสั่นคลอนเกี่ยวกับเรื่องไอ้ปลาหมึกตัวนี้ได้เลยนะโอ้โหอะไรมันจะคลั่งไคล้ขนาดนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าบางทีนะชีวิตของฉันน่ะกำลังจะหมดความหมายนะถ้าเกิดว่ามันไม่มีปลาหมึกเนี่ยอ่าเจ้าปลาหมึกโอ้ยร่างกายที่บิด เกลียวสวยงามนั้นเนี่ยโอ้โหมันช่างสวยงามเลิศสแมนแตนเชเดะเหลือเกินโอ้โหนี่มันไม่ได้เป็นการแค่ชอบกินปลาหมึกธรรมดาแล้วนะเธอทำให้ฉันอยากรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเธอเลยนะทุกๆอย่างเกี่ยวกับเธอเลยนี่เธอนี่น่าจะหมายถึงไอ้ปลาหมึกนั่นไหมคือฉันอยากจะ เห็นเธอใกล้ๆนะอยากจะจับเธอแล้วก็ให้เธอมาเป็นของฉัน เป็นของฉันคนเดียวเลยนะมันเริ่มแบบมาเป็นบทสนทนาโรคจิตป่ะแต่มันแบบกับปลาหมึกอะเฮ้ย ไอ้ชายไม่ได้ ฉันควรจะพูดกับเธอยังไงอะและฉันควรจะทำตัวกับเธอยังไงฉันดูแบบหล่อเท่เลิศสมันเตน smart มากพอไหม แล้วก็รู้สึกเหมือนกับว่า ชายแก่ที่อยู่ใกล้ๆกับที่จอดรถนะมีบางอย่างที่จะทำให้เราเนี่ยหาปลาหมึกนั้นได้แต่ฉันน่ะ ก็ไม่อยากจากปลาหมึกตรงนี้ไปหรอกนะฉันกำลังแคะเตาเปล่าอยู่อย่างขมักเขม้นนะนะ นี่แคะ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 เออ โอเค quest เรามาแล้วเราก็ต้องเหมือนได้ข้อมูลมันนะให้ไปหา ชายแก่ ที่ลานจอดรถนะ เรื่องราวค่อนข้างที่จะพิศวงแล้วก็ แปลกๆอยู่ มากขึ้นเรื่อยๆนะ คือไอ้หัวขาวเนี่ยมันดูเป็นคนที่แบบ คลั่งไคล้ปลาหมึกมากชอบกินแล้วก็ เหมือนจะชอบปลาหมึกตัวนี้แบบ สุดๆไปเลยแหละ แบบมันไม่ใช่การชอบที่แบบว่า ชอบพอแต่มันน่าจะแบบรักหลงหรืออะไรบางอย่างเอ๊ะอะไรอะ อาจจะหุ่นนะทุกคนผมว่าผมเริ่มแบบ หลอนๆกับที่นี่แหละ นี่นะทุกคน <laughs> ยูนิโคลนะโอ้โหมาเปิดที่นี่ด้วยสาขาไกลนะเนี่ย สาขา ประตูน้ำนะ ตรงนี้ แล้วก็อันนั้นนะ เป็นทอยลัสไหมเออเป็นทอยลัสปลอมนะ เดี๋ยวผมขอเวลาเดินหา ตัวของลานจอดรถก่อน คือดูน้ำมันท่วมขนาดนี้มันมีลานจอดรถไหม มันน่าจะเป็นลานจอดเรือมากกว่าอะไรอย่างงี้ไหม แล้วเราก็ค่อยๆลงมานะ ไม่รู้ว่าลงน้ำได้ป่ะเดี๋ยวผมจะลองดูฟุบไม่น่าได้กลับขึ้นมาที่เรือ อ่ะ เหมือนกับว่าเราจะต้องเอาเรือเข้าไปแทนแล้วนะ แล้วนี่เราขับมาในห้างเลยเออมัน นั่นแหละมันเดินไม่ได้ ผมก็ดีใจนึกว่า จะได้เดินบนพื้นสักหน่อยรู้สึกว่าอยู่กับน้ำมานานแต่ว่า มันก็ให้เราลงเรืออีกแล้ว แต่ก็น่านี่มันเกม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 ชาวประมงนะมันก็ต้อง ต้องอยู่บนเรือสิวะ เออไป เดินอยู่บนบกได้ไงนะมันก็ต้อง จับอย่างอื่นแล้วใช่ไหม มาหาลานจอดรถกันก่อนนะว่ายูนิโคมีสองชั้นน่ะ จะกว้างใหญ่ไพศาล มีหรือเปล่าไม่มีผมจะลองอ้อมรอบๆดูแล้วกันต้องดูว่า มีทางเข้าอื่นอีกไหมนอกจากตรงนี้นะ ระหว่างนี้ผมขอแวะ เก็บเปลือกหอยที่เจอนะเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่ตรงนี้มันก็มีบันไดนะแต่ว่าน่าจะ ต้องขึ้นทางอื่นนะ แล้วก็เราก็มากันข้างหลังแล้วนะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็น ทางขึ้นที่ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวมาลองดูกันก่อน ปึ๊บโอ้ยเหมือนว่าเหมือนว่า เหมือนว่าเหมือนว่าจะเข้าไม่ได้นะ เออไม่น่าใช่พอมันไม่ใช่นะเราก็ต้องจากไป ไปดูที่อื่นกันดีกว่า แล้วก็พอผมตัดมานะผมก็ขับวนรอบห้างนะแล้วก็นี่ก็อาจจะเป็นสิ่งที่ผมคิดนะว่าลานจอดรถเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในห้างนะแต่มันอยู่ข้างๆนั่นเองก็เลย ลองขับมาดูแล้วก็ใช่ด้วยนะทุกคนนี่ไงไปหาตาแก่ คนหนึ่งอันนี้อะไรเอากลับบ้านได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะ ปึ๊บ กระป๋องสีว่าสีน่ารักเชียว พอเรายังเก็บของไม่ได้นะเก็บหมวกหนึ่งเฮ้ยอย่างเท่ ก็คือมาอยู่อะไรตรงนี้คนเดียวนะ ปึ๊บ โอ้ฉันเนี่ย เจอคนแปลกหน้ามานะครั้งล่าสุดก็นานมากแล้วนะ แม้ว่า มันจะว่ายน้ำไม่เป็นแท้ๆแต่มันก็ ขับรถตรงลงไปในทะเลเลยนะโอ้โหฉันก็ได้แต่คิดว่ามันโง่แท้ๆเลยนะแบบบัดซบเลยนะ อะไรวะตรงนี้เหรอแต่ว่าตอนนี้นะฉันคิดว่าฉันเข้าใจเขานิดหน่อยแล้วแหละพวกปลาน่ะมันเป็นอิสระนะอยู่ในท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล แล้วพวกมันจะไปที่ไหนก็ได้ แต่ลอง เทียบกับมนุษย์สิ ติดอยู่ในเกาะเนี่ยโลกของคุณเนี่ยมันช่างเล็กเหลือเกินนั่นแหละถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมมนุษย์มันถึงขับรถนะฉันคิดว่าอะไรของลุงวะไม่เข้าใจเลยเหมือนกับ การที่เรา กำลังว่ายน้ำนะกับการว่ายน้ำเนี่ยอยู่ในทะเลนะแล้วก็ คุณเนี่ยว่ายน้ำข้ามเกาะนะ ข้ามเกาะเกาะเกาะ ข้ามเกาะ โอเค คุณว่ายน้ำข้ามเกาะนะ แบบมีอิสระเลยแหละ แล้วก็ถ้าเราเนี่ยสามารถซ่อมรถคันนี้ได้บางทีเราอาจจะมีอิสระอีกครั้งก็ได้เช่นกันนะ คุณเหมือนปลารอบๆน่ะ เหมือนมันขโมยยางทั้งสี่เส้นของฉัน ปลาเหรอขโมยยาง ขอโทษที่ถามนะ แต่ว่าคุณแบบช่วยนำมันกลับมาหน่อยได้ไหม ปลาบ้านใครขโมยยางวะ ยางรถยนต์นะนะ อ๋อ นี่เหมือนจะเป็นเรดาร์นะ ที่เอาไว้จับปลาไหม เออ ก็คือเหมือนเขาน่าจะให้เรดาร์เรา แต่ก็ ต้องไปหาปลาที่มันขโมยยางรถยนต์นะ คือพูดกับใครอย่างเงี้ย แบบว่า เอ้ย ไปไหนวะ เอ้ย ชาวประมง อ๋อ ไปจับปลาที่มันขโมยยางรถยนต์น่ะ เออ มันเชื่อได้ไหม ไม่มีใครเชื่อหรอก แต่ผมมาเห็นด้วยตาแล้วผมเชื่อ นี่ไงหนึ่ง จริงวะ เอ้ย นี่มันปลาจริงปะเนี่ย เดี๋ยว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  what อ๋อ ได้ ได้ยาง นี่ยาง นี่คือปลาอะไรอ่ะ ทุกคน ปลาหน้าคน จริงปะเนี่ย นั่นนี่ น่าเกลียดมาก ตัวใหญ่แล้วก็มีแขนแล้วก็ดูหน้า แต่มันได้พันเยนนะทุกคน น่าเกลียดแต่เราก็สู้นะ เอายางไปคืนคุณลุงเขาก่อน ลุงครับยางเส้นแรก เสียงแกรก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 น่าจะไขคืนให้ลุงเขาด้วยนะ และเส้นที่สองปลาแบบนี่นะยาง ส่วนนี่ปลาหน้าคน โอเค เริ่มเข้าใจเลยว่าปลาอะไรมันขโมยยางได้นะ โอ้โห มีหน้ามีมือพร้อมอย่างเลย นี่คือพร้อมขโมยนะ แล้วเราก็มาหาตัวที่สามกันก่อนดีกว่า นี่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  ตัวที่สามไม่โดน เอาไหมเอาไหมเอาไหม โอ้ย ตัวที่สาม เฮ้ยทุกคนปลามันหายไปว่ะ ต้องรีบวางบนเรือ โอ้เสียดายเสียดาย เออมันอันตรธานจากไปของแพงด้วย โอเคยางเส้นที่สามมาแล้ว ตัวที่สี่ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ดิ ไว้วางบนรถก่อนนะโอเค ตัวที่สี่ขนลุกอะทุกคน คือมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นแต่ว่า ทุกอย่างมัน มันผิดธรรมชาติจากสิ่งที่เรารู้อะ นี่เขาบอกภารกิจให้เรา find sonar at the parking lot นะก็คือหาตัวเนี่ยคลื่นโซน่านี่ก็คือเนี่ยต้องคุย กับซูซูกินะ คุณลุงซูซูกิโอ้ขอบคุณมากเลยฉันเป็นอิสระแล้วล่ะคราวนี้แล้วไงคือคุณลุงก็จะแบบ เฮ้ยเอาเอาของมาก่อนได้ป่ะเฮ้ย ลุง ไปไหนอะเอาเอาของมาก่อน เฮ้ยเรือผมคุณลุง ลุงไปแล้ว โอ้โหคุณลุง คุณลุงเขาเป็นอิสระแล้วนะ เป็นอิสระจากเรื่องราวทั้งปวงแต่ระหว่างนี้ คุณลุงจะไปคุณลุงก็ไปเถอะแต่ว่า ขอนี้แล้วกันได้โซน่ามาแล้ว แล้วตอนนี้ quest แล้วก็อัปเดตแล้วนะก็ quest ถัดไปก็คือให้จัดการกับ เจ้าปลาหมึกนะที่เหมือนกับว่ามัน แปลงกายพรางตัวอยู่ในห้างนะ หรือว่าบางทีเราอาจจะผ่าน ไอตัวปลาหมึกนั้นมาแล้วก็ได้ ผมชอบนะความรู้สึกเกมนี้มันแบบ มันไม่ได้ jump scare หรือว่ามีความน่ากลัวแบบ ผีแบบตะโกนอะไรอย่างนั้นน่ะแต่มัน มันทำเราหวาดระแวงแล้วก็ ขนลุกเออใช้คำนี้ได้ขนลุกมันมันเล่นแล้วมันขนลุกขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแล้วดูดิเกมมันทำอะไรผมอ่ะ มันให้ผมไปหาปลาหมึกไง ปลาหมึกในห้างที่มันพรางกายอยู่แล้วมันก็ คิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรก็ได้ปะ อ๋อแต่ว่าเราใช้มีมีเสียงมีเสียงนี่ไงนี่ไง ใช่ปะใช่ปะ เออจิ้มไปหนึ่งที เอา เอาไปไหนแล้ว อ๋อนี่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 มันมันพรางตัวได้อะไรอย่างเงี้ยต้องฟังเสียง ไอ้คือมันจะโจมตีเราวะเนี่ย นี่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  มันขึ้นในเรดาร์นะ เนี่ยเสียงมันแบบเจ๊ะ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 อยู่นะ ไหนอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อยู่ตรงนี้เนี่ยแหละ นี่ไงโอ้โหไม่เอาโถโซฟานึกว่าปลาหมึกตัวเท่าบ้านเหมือนเสียงจะอยู่ข้างบนหรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปดูมันหน่อยแหละ เสียงมันแบบชวนอีมากนะทุกคน ว่ามันอยู่ไหนแล้วเนี่ย นี่หรือเปล่าเนี่ยยูนิโคปลอมเนี่ยโอ้โหใช่ด้วยโอ้โหมันเอางี้เลยนะ รู้แล้วรู้แล้วโอ้โห ไม่ได้มาเป็นตัวทุกคน สุดจะเหลี่ยม ปลาหมึกนี่ไม่ได้กลมนะปลาหมึกมันเหลี่ยมนะ หากันต่อหากันต่อ ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้ว อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน นี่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 รูปปั้นเลย นี่ ไม่เนียนมาเรียนใหม่นะกลับไปเรียนใหม่อะน้อง นี่คือไอตัวที่พ่อหนุ่มทาโกยากิหลงรักอะ สุดจะประหลาดไหนไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มาแล้วสัญญาณสัญญาณสีม่วง ไหนวะ นี่เหรอ ใช่จริงๆด้วย โอ้โห ปลอมทั้งชิ้น ปลอมทั้งดุ้น แบบนี้ตีเก๊เลยนะ ปลอมไม่เนียนขนาดนี้ ไปกันต่อ จบแจ๊บ จบแจ๊บ นั่นมาเป็นตัวเลย อันนี้ไม่แปลงอะไรทั้งนั้นนะ จิ้มไปหนึ่งที ยังอีก ยังไม่ตายอีก เฮ้ย อันนี้คือปลอมเป็นคนมะเนี่ย นี่เหรอ แล้วเนี่ย น้องปลาใครอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอดูก่อน ดูปลาผิด นี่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 คือนี้ คือแม่สาวนั่น ขอสักทีเถอะไอ้ปลาหมึก เฮ้ย โอ้โหย ขาดใจ ถึงกับช็อก โอ้ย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  อะไรเนี่ย โอ้ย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  เฮ้ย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  ตัวใหญ่ เฮ้ย สีชมพูน่ารักด้วย แต่แบบมันตัวใหญ่ไปปะเนี่ย เมื่อกี้คืออะไรมันคือพ่อหนุ่มทาโกยากิหรือเปล่า What เกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นที่นี่เนี่ย โอเค หลังจากตั้งสติได้มาดูกันก่อน ก็คือเมื่อกี้มันเหมือนมันปลอมตัวเป็นผู้หญิงใช่ไหม แล้วเหมือนกับผู้หญิงน้องที่มาอยู่ท้ายเรือเราเลยนะ แล้วก็มีพ่อหนุ่มทาโกยากิบอยเนี่ยมาดูเสร็จปุ๊บผมแทงไปหนึ่งทีนะ เหมือนแล้วทาโกยากิบอยข้างบนนะช็อกนะ ก็โดดลงน้ำหายไปเลย ก็คืออะไรผมเป็นฆาตกรเหรอ หรือว่าอะไรยังไง แต่ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะรู้เรื่องราวถัดไปนะ เราก็มาส่ง quest กันก่อนว่าเราจัดการปลาหมึกนั่นแล้วนะ โอ้สวัสดีผู้ว่าจ้าง เราจัดการปลาหมึกนั่นแล้ว โอ้ขอบคุณนะที่จัดการไอ้ปลาหมึกนั่นได้นะ โอ้เหมือนจริงๆปลาหมึกมันปลอมตัวเป็นผู้หญิงป่ะ ที่มันบอกว่าแบบหลงรักหลงไหลอะไรอย่างเงี้ย มันคือแบบปลอมเป็นนักเรียนญี่ปุ่นสาวอะไรอย่างงี้หรือเปล่า ทำให้แบบพ่อหนุ่มทาโกยากิมันหลงรักหลงอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เป็นไปได้นะ อืม แล้วฉันก็คิดว่าถ้ามันจากไปได้สักทีเนี่ย เขาก็จะหันมามองฉันในที่สุดนะ อืม อ่ะ แล้วฉันก็สัญญาไว้แล้วนะ สัญญาก็ต้องเป็นสัญญานะ มีของจะให้นะเป็นรางวัล ให้ไรอ่ะ ให้อะไร อะไรอ่ะ อ๋อ นี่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 ก็ตกใจหมดผมมาเป็นกล่อง อ่า กระดิ่งเงินของเราที่เราจะไปเกาะถัดไปได้ โอเค ถือว่าเป็นการทำ quest ที่คุ้มค่านะ ถ้าไม่มีอันนี้เราก็จะไปต่อไม่ได้นะทุกคน แต่เอาจริงตอนนี้เหมือนเราปล่อยบอสตัวถัดไปของเรื่องราวมาแล้วนะ ผมเห็นมันเป็นเหมือนฉลามสีชมพูนะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันคือไอ้ทาโกยากิบอยนั่นหรือเปล่า ตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว คนไหนคน คนไหนปลา คนไหนปลาแปลงร่างเป็นคน คนแปลงร่างเป็นปลา แล้วเราเป็นคนหรือเป็นปลา บลาบลาบลา คือแบบไม่รู้เรื่องอะไรแล้วตอนเนี้ย งงไปหมด และในลำดับถัดไปนะ ผมก็เลยกลับมาหาพันตะลุงชาวคนซื้อนะ แล้วก็เอากระดิ่งไปมอบให้กับเขานะ นี่เลย ฉันกลับมาพร้อมกับกระดิ่ง โอ้ นี่นะได้กระดิ่ง เออ รอแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเอาไปติดให้นะ กุ้งเก้งกุ้งเก้ง โอ้โห ฉันเอาไปติดมาแล้ว มีที่ใหม่นะ มาแล้วแหละ โชคดีไอ้หนุ่มนะ อ่า ฝั่งซ้ายเหรอ ตรงนี้ก็เป็นที่ใหม่ไง ที่เราจะไปกันได้ ก็อยู่ใกล้ๆกับตัวเกาะใหม่ เอ้ย เกาะแรกของเรานะ นี่ต้องใช้สองกระดิ่งเลย น่าจะต้องซิ่งกันยาวๆเลย แล้วก็ผมคิดว่านะ มันจะต้องฟาร์มตัวเครื่องยนต์นะ แล้วก็อัพเลเวลอีก ก็ต้องอาจจะต้องเก็บเงินเก็บปลาอะไรอย่างงี้ ฉะนั้นเดี๋ยวในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มปลานอกรอบให้นะ เพราะว่าเราก็จะเน้นแต่เนื้อเรื่องให้ผู้ชมได้เสพกันนะ ให้ทุกคนได้ดูกัน ฉะนั้นเดี๋ยวส่วน part ของห้างสรรพสินค้าสุดหลอนอันนี้ก็จะจบแต่เพียงเท่านี้ แล้วยังไงเดี๋ยวผมคัดตอนก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้านะ สำหรับวันนี้ขออนุญาตตัดจบนะคะ ฟูฟ้าบ สวัสดีทุกคน